วันนี้ มาประจวบ วันมาฆ ปุลนมี เพ็ญเดือนสาม พระจันทร์ พระจันทร์เพ็ญประกอบด้วยฤกษ์ มาฆะ ตรงกับวันที่ พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดง โอวาทปาติโมกข์ขึ้น ในที่ประชุมสาวกสงฆ์ พร้อมด้วยองค์สี่ประการ ครั้งนั้น พระภิกษุหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ ล้วนแต่พระขีณาสพ อุปสมบทด้วย เอหิภิกขุ อุปสัมปทา ไม่มีผู้ใดเรียก มา มาประชุมยังสำนักพระผู้มีพระภาค ณเวฬุวนาราม เวลาตะบันเวลาตะวันบ่าย ในวันมาฆะ ปุรณมี และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้ทรงทำวิสุทธิ
ได้ทรงทำวิสุทธิ
อุโบสถ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
ณที่ประชุมนั้น
ณ ที่ประชุมนั้น
การประชุมสาวกสงฆ์
การประชุมสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยองค์สี่
พร้อมด้วยองค์สี่
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แห่งเราทั้งหลายนี้
แห่งเราทั้งหลายนี้
ได้มีครั้งเดียวเท่านั้น
ได้มีครั้งเดียวเท่านั้น
พระภิกษุหนึ่งพันสอง
สองร้อยห้าสิบองค์
ล้วนแต่พระขีณาสพ
ล้วนแต่พระขีณาสพ
บัดนี้เราทั้งหลาย
บัดนี้เราทั้งหลาย
มาประจวบ
มาประจวบ
มาฆปุลนมี
มาฆปุลนมี
นักขัต นักขัตสมัยนี้
นักขัตสมัยนี้
ซึ่งคล้ายกับวัน
ซึ่งคล้ายกับวัน
จตุรงคสันนิบาต
จตุรงคสันนิบาต
นั้นแล้ว
นั้นแล้ว
มาระลึกถึง
มาระลึกถึง
พระผู้มีพระภาคนั้น
พระผู้มีพระภาคนั้น
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
จะเคารพบูชา
จะเคารพบูชา
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
และภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นั้น
และภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นั้น
ด้วยสักการะทั้งหลาย
ด้วยสักการะทั้งหลาย
มีเทียนธูป
มีเทียนธูป
และดอกไม้เป็นต้น
และดอกไม้เป็นต้น
เหล่านี้
เหล่านี้
ในพุทธปฏิมากรนี้
ในพุทธปฏิมากรนี้
ซึ่งเป็นพยานของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ซึ่งเป็นพยานของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ขอเชิญพระผู้มีพระภาค
ขอเชิญพระผู้มีพระภาค
พร้อมด้วยสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยสาวกสงฆ์
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
ด้วยดี
ด้วยดี
ยังเหลืออยู่แต่พระคุณทั้งหลาย
ยังเหลือแต่พระคุณทั้งหลาย
จงทรงรับสักการะ
จงทรงรับสักการะ
บรรณาการ
บรรณาการ
คนยากเหล่านี้
คนยากเหล่านี้
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
อิติปิโสวะภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ชุดขาว
เทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติ
ส
วากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินยูหิติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุ
ชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะ
ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ
อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ
ส
วะ ขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีก รณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ
เอ้าอะไรหมดอะไรหมด
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก